สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสมจิต ลิจรูน จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ วันนี้จะมาบอกเล่าความรู้สึกที่ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ CFBT IW Internship Training ประจำปี 2565 ค่ะ รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ IW ค่ะ และตื่นเต้นที่ได้เข้ามาทำงานที่สำนักหอสมุดเบญญาลัย แต่ก็แอบกังวลใจนิดๆนะคะ ว่าจะวางตัวยังไงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ และเป็นการทำงานครั้งแรกหลังจากเรียนจบ พอได้มาทำงานก็ขอบคุณพี่ๆที่คอยแนะนำสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ ซึ่งหนูจะนำมาใช้ประโยชน์ในการทำงานให้มากที่สุดค่ะ ความแตกต่างระหว่างตอนเรียนและการเข้าร่วมโครงการ CFBT IW Internship Training ตอนเรียนวันไหนเหนื่อยอ่านหนังสือหนักไปหน่อย สอบเสร็จก็เที่ยวผ่อนคลายชิลๆ ตื่นสายได้ เพราะบางวันมีเรียนสายหรืออาจจะบ่าย แต่พอได้มาทำงานก็ต้องปรับตัวเพื่อให้ตื่นทันเวลาเข้างาน และตอนเรียนมีช่วงเวลาปิดเทอมยาวๆ ซึ่งตอนทำงานแตกต่างกับตอนเรียน เพราะตอนทำงานไม่มีปิดเทอมยาวๆค่ะ คติประจำใจ ความสำเร็จไม่มีทางเดินไปหาคุณ คุณต้องเดินไปหาความสำเร็จเอง แล้วก็ขอขอบคุณมูลนิธินวัตกรรมเพื่อสังคมและมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ตลอดจนบริษัท P&P Service Solution จำกัดนะคะ ที่มีโอกาสที่มีโครงการดีๆ และช่วยพัฒนาศักยภาพของผู้บกพร่องทางการเห็นทำให้ผู้บกพร่องทางการเห็นได้มีงานทำและมีประสิทธิภาพเท่าเทียมกับผู้อื่นในสังคม ดิฉันขอขอบคุณค่ะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ